ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่รักทั้งหลาย พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ The Survivor World War The Third ชื่อก็เหมือนกับสงครามโลกนะคะ แต่ไง สงครามมันดูเหมือนจะใกล้บ้านเราแล้วทุกที เราพบกันทุกๆเสาร์เว้นเสาร์นะคะ ในเวลา 19:30 น.วันนี้พบกันอีกครั้งกับท่านวิทยากรท่านเดิม ซึ่งมีความปรารถนาดีอยากแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆเสมอมา ก่อนจะไปพบท่านนะคะ อย่าลืม แฮชแท็กนะคะ แฮชแท็กโดดเด่นวันนี้ ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด วันนี้ เรามาถึงตอนนี้แล้วค่ะ ขอเชิญพบกับ ท่านนาวาอากาศเอกสำริดทองอินนะคะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีพี่ชีพครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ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 
ตอนนี้ ทั่วโซเชียลมีเดียนะคะ
ครับ
ชูธงไทยนี้รักสงบ
ใช่ครับ
แต่ถึงรบไม่ขลาด
ก็เป็นเรื่องจริงครับก็ตอนนี้ก็โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ ซึ่งเป็นเรื่อง มีที่มาที่ไปค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควร ซึ่งก็ต้องถือว่าคนไทยเราตอนนี้ก็มีความฉลาดผมก็ใช้คำว่าฉลาดนะฮะ
ค่ะ
เรารู้ทันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นระดับ ดำเนินนโยบายที่มาที่ไปอะไรต่างๆเพราะนั้นก็ทำให้คนไทยนี่มีความตื่นตัวมากขึ้น แล้วก็มีความรักชาติมากขึ้นอย่างคาดไม่ถึง นะครับเพราะนั้นใครก็ตามที่คิดว่าคนไทยไม่รักชาติหรือว่าคนไทย จะแตกสามัคคีกันหรือว่าคนไทย ไม่รู้สนใจเรื่องอะไรต่างกับบ้านเมืองผมว่าต้องไปคิดใหม่นะครับเพราะตอนนี้โดยเฉพาะปัญหาประเด็นกัมพูชาเนี่ย ผมดูจากทุกภาคส่วนแล้วคนไทยตื่นตัวในลักษณะที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันคือ เชียร์กองทัพ
ค่ะ
นะครับอันนี้พูดอย่างตรงไปตรงมานะครับเชียร์กองทัพก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับเป็นเรื่องที่แปลกพอสมควรนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่น่ายินดีนะครับเราก็รักชาติเราเสมอนะครับเพราะว่าบรรพบุรุษเรา ก็ได้เสียสละชีวิตมาเพื่อประเทศชาตินี้อย่างมหาศาลนะครับจากเหนือจกใต้จากตะวันออกตะวันตกเนี่ยนะครับ บรรพบุรุษของเราได้สละชีพมานับไม่ถ้วนนะครับ เรียกว่า อย่างมหาศาลนะครับ ประเทศเราเนี่ยอยู่ได้เพราะด้วยเลือดด้วยเนื้อของบรรพชนของเราที่ปกป้องมาได้อย่างถึงที่สุดนะครับอันนี้ท่านไม่ต้องปฏิเสธนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะเราก็ควรจะภูมิใจแล้วก็ มีความกตัญญูต่อบรรพชนของเราให้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องนี้ก็คือเรื่องร้อนก็คือเรื่องไทยกัมพูชา
ค่ะ
นะครับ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 
ค่ะ เจี๊ยบขอสรุปสั้นๆกับสถานการณ์นะคะ
ครับครับครับ
เราคงติดตามกันมาเพื่อนๆก็คงฟังกันมาทุกวันแหละ
ใช่ครับครับครับ
เช้าวันเย็น แต่ขอสรุปจากแถลงการณ์ของกองทัพบกนะคะ เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนนี้เอง
นะครับ
ค่ะไม่อ่านทั้งหมด แต่แถลงการณ์นี้ออกโดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะ สรุปสั้นๆก็คือกรณีเกิดเหตุข้อพิพาทในพื้นที่ ฝ่ายไทย กรณีพิพาทไทยกัมพูชาวันนี้ชัดเจนมาก ฝ่ายไทยได้พยายามดำเนินการผ่านกลไกการเจรจาระหว่างหน่วยทหารในพื้นที่ตามที่ทั้งสองประเทศเคยตกลงกันไว้ แต่กลับเป็นฝ่ายกัมพูชาเองที่ไม่มีท่าทีให้ความร่วมมืออย่างจริงจังในระยะหลัง เมื่อใช้ความพยายามแก้ไขปัญหาตามแนวทางแห่งสันติที่ทุกฝ่ายปรารถนาแล้วแต่ไม่บรรลุผล กองทัพบกยืนยันปฏิบัติหน้าที่ของกองกำลังในพื้นที่ชายแดนดำเนินการด้วยความรอบคอบสุขุมตั้งอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจในสถานการณ์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียกับทุกฝ่ายและพร้อมปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มขีดความสามารถหากสถานการณ์จำเป็น ชัดเจนนะคะว่าคนที่เริ่ม และก็ว่าที่จริงแล้วก็คือรุกเราก่อนก็คือกัมพูชานี่คำยืนยันจากกองทัพบกอีกนิดหนึ่งก็คือ จากสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะคะ ท่าน ภูมิธรรม เวชชัย ท่านรับเองนะคะยืนยันที่จริงหลายวันแล้วว่ากัมพูชาล้ำแดนเรา200 เมตรจริง แต่ก็บอกว่าการเจรจาเดี๋ยวจะได้ผลรอ 14 มิถุนายนเหตุการณ์จริงๆเป็นยังไงเราติดตามเอาจากโซเชียลนะคะแต่มันชัดเจนว่าประการที่1กัมพูชาล้ำดินแดนไทยเราแล้ว2 เมตร200 เมตรจริง แล้ววันนี้เราพาดหัวว่า เมื่อกัมพูชารุกล้ำแดนไทย ยึดพื้นที่ก่อนค่อยคุย อันนี้มาฟัง ท่าน พูดแล้วก็แสดงความคิดเห็นกับเรานะคะว่าแนวคิดนี้ ถูกต้องไหมสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันไหมเพราะกองทัพบกยืนยันแล้ว เจรจาก็แล้วอะไรก็แล้วและเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดวันนี้เมื่อวานนี้ ก็ไม่เป็นผล ฝ่ายรัฐมนตรีกลาโหมเราบอกว่ารุกล้ำจริงรอเจรจา เอาไง มาดูกันนะคะจากสถานการณ์สั้นๆเนี่ยขอเรียนถามท่านสำลิดเลยนะคะว่าท่านคิดว่า ไทยเราจะรบกับกัมพูชาไหม
คือ รบแล้วปะทะแล้วนะครับ แต่เป็นการปะทะแบบปลายยังไม่ถึงขั้นว่าจะยกกำลังเข้าเป็น
สงครามใหญ่
สงครามใหญ่แต่ว่าการเตรียมการต่างๆตอนนี้ก็กองทัพบกก็เตรียมตัวแล้ว
ค่ะ
นะฮะ กองทัพต่างก็เตรียมตัวกองทัพเขมรก็เตรียมตัวเลยนะ โดยเฉพาะผมฟังแล้วก็น่าหนักใจที่ทางผู้นำของ กัมพูชาพูดว่า ถ้าไทยรบกับเขมรจะเหมือนกาซาคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ <laughs> คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ยังก็ตามผมก็คิดว่า ต้องระวังมือที่สาม คือผมก็ได้พูดมาตลอดนะครับว่า ทุกครั้งที่มีการขัดแย้งทางการทหารทั่วโลก มหาอำนาจจ้องตลอดเวลา อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะต้องระวังมือที่สามให้มากนะครับและระวังมหาอำนาจอันนี้
ค่ะ
ต้องระวังนะครับอย่าไปคิดว่าไม่สนใจหรือคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า ตอนนี้มหาอำนาจเขากำลังแข่งขันกันมากซึ่งผมก็พยายามจะพูดในหลายๆหลายๆสถานการณ์เพื่อให้พวกเราได้มีการตื่นตัวแล้วโลกของเราตอนนี้อยู่ในภาวะสงคราม
ค่ะ
นะครับ ปัญหาไทยกัมพูชาเนี่ยเป็นปัญหาระดับโลกไปแล้วทั่วโลกให้ความสนใจ นะครับแต่ก็ยังสงใจว่าทำไมชาติตะวันตกเขานิ่งๆนะฮะอันนี้น่าคิดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ก็ดีอย่างทำให้คนไทยมีความตื่นตัวนะครับเพราะว่าคนไทยแล้วก็ติดตามเรื่องสงครามเรื่องอะไรต่างๆมามากมายเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยพอมีประเด็นนี้แก้บาลามาเราก็เลยให้ความสนใจมากเป็นพิเศษซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะครับเราต้องปกป้องประเทศของเรานะครับ
อยู่ริมรั้วติดจมูกเราเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับครับ
ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยอกคือจริงๆก็รบแล้วแหละ
ครับครับ
แต่รบในระยะประปราย
มาปไปครับครับครับ
ท่านคิดว่าจะลามไหม
ผมคิดว่าถ้าให้ผมชั่งน้ำหนักนะ
ค่ะ
ทางกัมพูชาคงไม่อยากให้ลาม นะเขาอาจจะเอาเทคนิคนี้มาใช้ในการฟ้องศาลโลกเพื่อให้อยากได้ดินแดนอะไรขึ้นมาแล้วอาจจะเกี่ยวโยงก็อะไรต่างๆลากทรงลากเส้นเขตแดนต่างๆซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวและจะเป็นการ ถ้าเราไม่แก้ปัญหาเบื้องต้นมันจะเป็นปัญหาลากยาวไปอีกหลายสิบปีถึงชั่วลูกชั่วหลานแล้วจะแก้กันไม่ตกนะครับและจะเป็นข้อบาดหมางที่ยืนยาวพอสมควรเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าการทำแบบขอพิธีนะ ก็เราก็ขอเอาใจช่วยทุกฝ่ายให้ สำเร็จด้วยดีเพราะทุกคนก็มาอยากเห็นสงครามนะครับเป็นอย่างนั้นแต่ยังไงก็ตามครับ คนไทยพร้อม กองทัพไทยก็พร้อม ถ้าเรา อันนี้พูดอย่างง่ายๆนะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ
ค่ะ
ขอตอบแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ชัดเจนค่ะสามเหล่าทัพพร้อมแล้ว
ครับ ครับครับครับ
นะคะตามคำพูดนั่นแหละเรารักสงบนะแต่ถึงรบไม่ขลาด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประชาชนก็ค่อนข้างพร้อมด้วย
ใช่ครับ
มีแต่รัฐบาลพร้อมหรือเปล่า
ครับครับครับ
ค่ะถ้าเกิดเปิดฉากรบกันเนี่ยท่านคิดว่าคนไทยจะเตรียมตัวรับยังไงคะที่จะอยู่รอดในสภาวะ
คือ ต้องยอมรับกันโดยปริยายนะครับว่าตอนนี้ คนไทยเราก็อยู่ในภาวะสงคราม คือสงครามที่ยูเครนสงครามที่ตะวันออกกลาง และก็สงครามเศรษฐกิจของโลกนะครับต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งว่า ภาวะความเป็นอยู่ภาวะเศรษฐกิจของบ้านเราที่มันฝืดเคืองหรือปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเมืองการระหว่างประเทศแม้กระทั่งเรื่องการทหารนั้นระดับนานาชาติครับทั้งนโยบายทั้งการทูตต่างๆนี่เนี่ย เป็นผลมาจากสงครามทั้งสิ้นโดยเฉพาะสงครามที่ยุโรปสงครามที่ตะวันออกกลางแล้วก็ ความขัดแย้งของแปซิฟิกเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราโดยภาพรวมเราอยู่ใน เราได้รับแรงบีบแรงกระทบจากภาวะสงครามอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับทีนี้ว่า เมื่อใกล้บ้านเราเข้ามาอย่างนี้ก็ทำให้เราต้องมีการตื่นตัวแล้วก็ใส่ใจให้มากขึ้นอย่าคิดเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ ผมก็นำเรียนแล้วนะครับว่า นอกจากเราจะต้องมีสติต้องใส่ใจแล้วก็คือว่าเราก็ต้องเตรียมตัวที่จะเผชิญเหตุด้วยนะครับทั้งส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นด้านอาหารการกินที่อยู่อาศัยการรับข้อมูลข่าวสารความปลอดภัยของ ชีวิตส่วนบุคคลของครอบครัวของต่างๆรวมทั้งว่าการพร้อมจะสนับสนุนภาครัฐภาครัฐบาลอะไรต่างๆที่จะช่วยแก้ปัญหาเมื่อสถานการณ์ต่างๆนั้นไม่แน่นอน ขอย้ำนะครับว่าเราอยู่ในภาวะของสงครามระดับโลก แต่ว่า เหตุการณ์ปะทะระหว่างกระทบกระทั่งกันระหว่างไทยเขมรนั้นก็เป็นตัวสะท้อนได้ดีว่า เหมือนกับเป็นตัวจุดชนวนเป็นตัวเร่งเราให้เราได้ตระหนักให้มากขึ้นเพราะนั้นสิ่งที่ผมนำเรียนทุกท่านมาตลอดระยะเวลายาวนานนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ไร้สาระนะครับขอยังไม่ไร้สาระนะครับว่า เราต้องเตรียมตัวอย่างไรและ ผมก็จะมาย้ำมากนะครับเพียงแต่ว่ามีสติแล้วก็ดูสภาพแวดล้อมต่างๆมากมาย แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงอย่างยิ่งนะก็คือว่าระบบเครื่องมือสื่อสารนี่เราจะต้องเตรียมตัวนะครับ ต้องเตรียมตัวให้มากๆอย่าไปคิดว่าเราต้องพึ่งเทคโนโลยีต่างๆมากมายนะครับ เมื่อมีสงครามจุดไหนก็ตามนะครับ การติดต่อสื่อสารนั้นมีความสำคัญ และมหาอำนาจเขาก็เตรียมตัวจะฟาดฟันกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เขารอจังหวะ อันนี้เรามองไกลไปถึงขั้นนั้นนะครับเพราะนั้นก็ทุกคนก็
ค่ะ
อย่างนึงก็คือก็ดีใจที่ว่าทุกคนก็มีความตื่นตัวนะครับก็คิดว่าคงจะ มั่นใจว่าคงไม่บานปลายมากมาย <laughs> นะครับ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 
เป็นความหวังนะคะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับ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  ใช่ครับ
ก็คือท่าน เหมือนเดิมท่านเตือนว่าตื่นตัวตื่นตัวแล้วก็ต้องติดตามข่าวสารติดตามข่าวสารแล้วก็ต้องเตรียมตัว
ครับ คือผมอยากจะเรียนว่าเราพูดว่าการเตรียมตัวรับมือสงครามนี่ เมื่อก่อนผมบอกว่าการเตรียมตัวรับมือสงครามโลกเป็นเรื่องไกลตัวเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไกลตัวแล้ว
อยู่ข้างบ้านนี่เอง
เราได้รับเราบีบโดนบีบมากระทบรอบตัวจนกระทั่งความขัดแย้งแล้วผมก็ขอทำนายเลยนะครับว่า ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาในครั้งนี้จะลากยาวไปอีกนาน เพราะฝ่ายกัมพูชาเขาต้องการลากยาว ต้องการดึงมันขึ้นถึงศาลลงศาลโลกอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นยังไปอีกนานครับอีกหลายปีซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามนะครับ ก็ขอตอบแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
นั่นก็คือถ้าฟังจากท่านแล้วเราก็จะไม่เป็นฝ่ายรุก ก่อนแน่
ครับครับ
มิฉะนั้นอาจจะเกิดเหตุที่คำพูดที่ฮุนเซนขู่ว่าจะเหมือนกาซาใครจะกาซาเขมรหรือเรากันแน่
อ๋อมันคงผมคิดว่าเมืองไทยเรามีเยอะแยะครับมี ผมก็ได้นำเรียนไป ก่อนหน้านี้ก็ว่าเรามีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านี้
ค่ะ
นะครับไม่ต้องวิตกนะครับ
ที่อาจจะไม่สามารถพูดเป็นกิจลักษณะได้แต่มันมีความซับซ้อน
ครับ ใช่ครับ ท้งนโยบายหลายๆอย่างนะครับอย่าไปคิดว่านั้นครับมิตรอาจจะไม่ใช่มิตรศัตรูอาจจะไม่ศัตรูก็ได้ไม่แน่ถึงเวลานะครับ
หลายัมิติ ค่ะ ถูกต้อง
เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วทั่วโลกเมื่อมีการปัญหาขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องระวังนะครับ
ท่านมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ นอกจากเราเตรียมการทางกายเนี่ยทวนนิดนึงนะคะว่า
ครับ
ท่านเคยพูดมาหลายเราพูดมาหลาย episode แล้ว
ครับครับ
การเตรียมมือรับสงครามโลก
ครับครับ
ตอนนี้ถ้าสงครามโลกมันจ่อใกล้จมูกเราเนี่ยนั่นก็คือเราต้องเตรียมละเรื่องเครื่องมือสื่อสาร
เครื่องมือสื่อสารอ่า
บางทีอย่าคิดว่ามือถือมันจะใช้ได้เนอะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับครับครับ
แล้วก็ใครที่เคยดูถูกวิทยุคลื่นสั้นคิดใหม่ได้แล้ว
นะ คิดใหม่แล้วครับ
อันที่สองเตรียมเสบียง
ใช่ครับ
อะไรแห้งๆเก็บไว้บ้างเกลือ
ทำสวนทำไร่ทำนาอะไรต่างๆก็จะควรจะต้องเตรียมซึ่ง
ค่ะ
ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไร้สาระและไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับก็ต้องเตรียมตัวไว้นะครับเพราะคนเราต้องกินต้องใช้นะครับจะหวังรอแจกจากรัฐบาลอะไรมันก็คงจะลำบากนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอาตัวเองเริ่มก่อนเลย
การใช่ครับต้อง
ค่ะ
ประกาศทุกภาคส่วนต้องพร้อมแล้วก็
และ ค่ะ
ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับระดับผู้นำชุมชนหรือผู้บริหารระดับท้องถิ่นต่างๆก็ ควรตระหนักเรื่องนี้บ้างนะครับ ไม่ว่าสงครามจะเล็กจะน้อยจะใหญ่จะกระทบอะไรก็ตามผมคิดว่าถึงเวลานี้นั้นต้องใส่ใจบ้างพอสมควรนะครับ
เพราะมันมีโอกาสยาว
ครับใช่ครับ
มีโอกาสยาว
แต่ความหมายไทยก็เหมือนยาวแน่นอนเพราะเขมรเขาต้องการยาวเขาต้องการลากไปขึ้นศาลโลก
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะครับเขาต้องการอย่างนั้นนะครับ
ถึงเราจะไม่ขึ้นก็ยั่วยุอยู่นั่นแหละ
ใช่ครับใช่ครับนะครับครับ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเงินสด
ครับเงินสดครับ
เพราะโอกาสที่จะเกิดอะไรตูมตามเนี่ยเบิกตังค์ไม่ได้เป็นไปได้ไหมคะ
ครับก็เกิดแล้วนะที่สเปนกับที่ยุโรปเมื่อสักประมาณสักเดือนเงินเดือนกว่า
เดือนค่ะ ประมาณกลางเดือน
ใช่ใช่
อาทิตย์หนึ่งเบิกตังค์ไม่ได้
ใช่เลยครับนั่นแหละครับนั่นเป็นตัวอย่าง
ไฟก็ไม่มีใช้อินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่ได้
ใช่ครับ นั่นนะครับอย่าคิดเป็นเรื่อง <laughs> ครับ
ค่ะ ทีนี้ท่านจะเพิ่มเติมไหมคะเราเตรียมการทางด้านฟิสิกส์คือร่างกายเลยเนี่ย physical เราและทางด้านจิตใจหรืออะไรที่แบบมายึดเหนี่ยวมาช่วยหนุน
ก็ผมก็อยากจะเรียนว่า ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธส่วนใหญ่นะครับก็ต้องใส่ใจเรื่องของทานศีลภาวนาให้มากนะครับ การทำบุญทำกุศลอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็รวมทั้งฝึกสติฝึกจิตนะทำความดีให้มากขึ้นนะครับเพื่อเอาพลังเหล่านี้ ไปสู้กับทุกปัญหารอบตัวที่เราได้รับผลกระทบ ทั้งจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นหรือว่ามีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ และสิ่งสำคัญผมก็อยากจะเรียนให้ทุกท่านนะครับว่า ช่วยกันทำบุญแผ่อุทิศให้กับบรรพชนของเราที่ปกป้องแผ่นดินมากนะครับ ให้สม่ำเสมอไว้นะครับสิ่งเหล่านี้อย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะครับแล้วก็จะเป็นพลังอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยชาติบ้านเมืองของเรานั้น ให้อยู่รอดปลอดภัยและ ผ่านอุปสรรคนานาทุกชนิดไปได้อย่างที่ทุกคน ปรารถนานะครับ
ค่ะ
ก็ฝากแค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะชัดเจนตามพาดหัวข่าวของเราล่ะค่ะ
ครับครับ
เมื่อเขารุกล้ำอธิปไตยรุกล้ำแผ่นดินของเราจีนจริงแล้วก็ยืนยันกันแล้วว่ามันจริง ยึดก่อนค่อยคุยดีไหม มันชัดเจนนะคะ มันเป็นกลยุทธ์ในการศึกอย่างหนึ่งซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจำเป็นต้องใช้ และนั่นหมายความว่าอย่างที่ท่านสำเร็จบอก รบกันแล้วค่ะเพียงแต่มันไม่ใหญ่โตแต่มันมีการปะทะเกิดขึ้นมีการเสียชีวิตจะด้วยเหตุอะไรก็ตามแต่ถ้าเรายืนยันว่าเขาเริ่มก่อน ฉะนั้นสำหรับวันนี้ฝากความ รักและปรารถนาดีจากรายการนะคะถึงทุกท่าน เพื่อนพี่น้องคนไทยทุกคนอย่าลืมแฮชแท็กนะคะ ให้กำลังใจ ทหารหาญของเรา แฮชแท็กทุกคนเลยค่ะ ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เราด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูกข้อจาก TL by TSUYOI